ก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้มันก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่หรอกนะ ซึ่งวันนี้ผมกะว่าผมจะมาอัพ skin ปืน นี่นะครับ ก็จะมาอัพ skin ปืนตัวนี้นะ UMP Booyah Day 2021 นั่นเองนะฮะ ซึ่งผมกะว่าผมจะมาอัพขึ้นเลเวล7นะ วันนี้ผมก็จะเอาท่าทางของมันนะครับ นี่ก็จะเป็นท่าทางตัวนี้นะ นี่โคตรเท่อลังการมาก อ่ะ แล้วก็ไปสุ่มกล่องกันเลยนะครับ ก็เพื่อที่จะเอาโทเค็นมาอัพปืนนั่นเองนะฮะ ราคากล่องก็จะอยู่ที่กล่องละ 25 เฮ้ย ราคากล่องก็จะอยู่กล่องละ 50 เพชรนั่นเองนะครับ ขออภัยด้วยนะ พูดผิด อ่ะ โอเคนะครับผม ก็ผมจะมาซื้อนะ แล้วกะว่าจะอัพขึ้นเลเวล7เลยนะครับวันนี้นะ ซึ่งผมก็จะทำการแบบซื้อ 40 กล่องนะครับ แล้วก็ใช้คูปองลดราคา 700 เพชรนะครับ มันก็จะเหลือ 1,300 เพชรนะ อ่ะ แล้วก็ซื้อไปเลยนะครับ มาหมับเข้าให้หมับ อ่ะ แล้วก็เปิดไปเลยนะครับ มา เปิดหน้านี้ไปเลย อ่ะ โอเค 7 ชิ้น 6 ชิ้น โอ้โห น้อยมาก โอ้โห 9 ชิ้น ได้อยู่นะ โอ้โห โคตรน้อย อันนี้น้อยมาก ไม่คุ้ม เอ้ย 10 ชิ้นออก โอเค โอ้โห อันนี้น้อยไม่ไหว อันนี้ก็น้อย อันนี้ก็พอได้อยู่นะครับนะ มี 8 อัน แล้วก็ 9 อันด้วย อ่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่ามันสามารถอัพได้ถึงเลเวลไหนแล้วนะครับ โอเค ก็อัพเลเวล4ได้แล้วนะครับ กดอัพไปเลย อ่ะ โอเคนะครับ อัพเลเวล4ได้แล้วนะ ก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์ปะทะมานั่นเองนะครับ แล้วก็จะเพิ่มอัปเกรดสถานะปืนมาด้วยนะครับ อ่ะ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเลเวล4เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปสุ่มชิ้นส่วนมาอัพกันต่อเลยนะครับ
Okay.
ก็โอเคนะครับ ผมก็ได้ทำการซื้อมาทั้งหมดก็120 กล่องนะครับ แล้วก็มาเปิดไปเลยนะครับ มาผมขอเปิดสักเอาสัก 20 กล่องไป มา 20 กล่องนะครับ มันจะได้เท่าไหร่ อันนี้น้อย ทำไมมันออกน้อยจังนี่ เอาไม่ไหวเลยนะนี่ โอ้โห 10 อันไม่ออกเลยนะ อ่ะ ผมขอเปิดแบบ มาสัก 40 กล่องไป อ่ะ เปิดไปเลย 40 กล่อง มับเข้าให้ เฮ้ย อันนี้ 10 อันออกอยู่นะ เฮ้ย ทำไม 10 อันแบบมันออกน้อยจังอ่ะ แทบจะไม่ออกให้ผมเลยนะเนี่ย 10 อันเนี่ย โอ้โห ได้แต่3อัน ได้3อันนี้ขาดทุนนะ 4 อันนี้ก็ยังขาดทุนอยู่นะครับ ก็ต้องได้5อันขึ้นไปนะ มันถึงจะคุ้มนะครับ แต่ก็ต้องได้6อันขึ้นไปนะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็โอ้โห โคตรน้อย มา ผมขอเปิดทีเดียวไปเลยนะครับ ว่า60 กล่องนะ มา มับก็ให้ อ่ะ โอเค มา รู้เรื่อง โอเค รู้เรื่อง 9 อันออกเยอะอยู่นะ เฮ้ย 9 อันเยอะมากเลย รอบเนี้ย อ่ะ เปิดเลย โอ้โห อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ โคตรน้อย 3 อัน 4 อันโคตรน้อย อันนี้ 7 อัน 9 อันได้อยู่นะ มา เฮ้ย 10 อันออกนะ โอเค 8 อัน 5 อัน โอ้โห น้อย 6 อัน ก็ยังน้อยอยู่นะครับ อ่ะ เปิดไป อ่ะ หมดแล้ว โอเค โอเคนะครับ ก็อัพขึ้นเลเวล5กันเลยนะครับ นี่ เอฟเฟกต์สังหารนะ โอเคนะครับก็จะได้มาแล้วนะเอฟเฟกต์สังหารแล้วก็จะเป็นเอฟเฟกต์ ยิงหรือว่าเอฟเฟกต์ปลายกระบอกปืนนั่นเองนะครับนี่เมื่อเวลายิงนะก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อัพขึ้นเลเวล6นะครับมันก็จะใช้462เฮ้ยมันก็จะใช้400โทเค็นนั่นเองนะครับก็ไปนะพูดผิดแล้วก็อัพขึ้นเลเวล6ไปเลยนะครับมับก็ให้ นี่ก็จะได้มาแล้วนะครับเลเวล6นะ โมเดลใหม่นะครับ นี่ก็จะได้มาแล้วนะครับก็เลเวล7นะก็ขาดโทเค็นอยู่ประมาณโอ้โหประมาณ500กว่าโทเค็นเลยนะก็ไม่รู้ว่าเพชรมันจะพอหรือเปล่านะแต่ผมขออนุญาตซื้อแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมก็ได้ทำการซื้อมา50กล่องนะมาแล้วก็เปิดทีเดียวไปเลยครับก็ผมว่านะไม่น่าจะพอหรอก50กล่องเพราะมันขาดตั้ง500กว่าโทเค็นเลยนะ โอ้โหโทเค็นก็ออกน้อยด้วยนะครับโอ้ก็ไม่พออยู่แล้วนะก็ไม่ต้องคิดมากนะครับก็ไม่น่าถึงหรอก600โทเค็นนะ เปิดไปเปิดไป โอ้โหทั้งหมดก็ได้มาแค่335โทเค็นเองนะก็ยังเหลืออีกตั้งเยอะเลยนะครับก็ยังเหลืออีกประมาณสัก200กว่าๆนะ200กว่าโทเค็นได้นะครับก็ยังเหลืออยู่ประมาณนี้นะ แต่ผมขอแบบเติมเพชรเพิ่มนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ไปใช้เพชรอันนี้หมดก่อนนะครับที่มี600เพชรนะ แล้วก็เอา600เพชรนี้สุ่มให้หมดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปเติมเพิ่มเอานะครับมาซื้อไป มันใช้คูปองลดให้แล้วนี่หว่ามาซื้อไปเลยมาเปิดก็ไปมับก็ให้โอเคโอเคนะ ก็โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้เติมเพชรมาเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมก็ได้เติมเพิ่มมา 2,000 เพชรนะครับก็มันมีอยู่แล้ว200เพชรนะผมก็ได้เติมเพิ่มมา 1,800 เพชรหรือว่า500 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็ขาดชิ้นส่วนอยู่ประมาณ210ชิ้นพอดีเลยนะครับซึ่ง 2,000 เพชรเนี่ยผมว่าน่าจะพอแล้วนะครับเราก็มาทำการซื้อกล่องกันเลยนะครับมาเดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อแป๊บนึงนะ ก็ได้ซื้อมาทั้งหมดก็30กล่องนะครับมาแล้วก็มาเปิดทีเดียวไปเลยนะครับว่า มันจะได้ชิ้นส่วนครบ210ชิ้นหรือเปล่านะผมก็ขออนุญาตซื้อมาเท่านี้ก่อนนะครับเผื่อ จะซื้อมาเกินเหมือนกล่อง XM8 ตอนนั้นอีกนะก็ ซื้อไปซื้อมาก็คือแบบ ซื้อมาเกินนะก็กดจนเพลินเลยนะก็เกินมา10กล่อง แล้วก็เปิดไปเลยนะครับมับก็ให้ โอ้10ชิ้นออกนะ10ชิ้น9ชิ้นโอเคอันนี้เกลือ อันนี้ก็ได้อยู่7อัน อันนี้โอ้โหโคตรเกลือ โอ้โห10อันออกหน่อยดิอ่ะหมดแล้วเหรอ นะแล้วก็เปิดไปเลยนะครับมา10กล่องมันจะพอหรือเปล่ามับก็ให้มับก็ให้ อ่ะพอหรือเปล่าเอ้ยยังนะขาดอีก17ชิ้นส่วนนะครับมาแล้วก็ซื้อไปเลยนะครับผมขออนุญาตซื้อแบบสักกี่กล่องเดียวเอาสัก2กล่องไปนะซื้อแบบทีละ2กล่อง2กล่องไปก่อน เฮ้ยได้แล้วนะครับนี่10อันออก2กล่องเลยนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวก็ไปอัพขึ้นเลเวล7กันเลยนะฮะ นี่นะครับชิ้นส่วนก็ได้มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้มา600ชิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สามารถอัพขึ้นเลเวล7ได้แล้วนะฮะมาเราก็มากดอัพไปเลยนะครับมับก็ให้เอ้ย โอ้ใครมันชวนตัดหน้าเนี่ยกำลังจะกดอัพเลยนะเนี่ย อ่ะแต่ก็อัพไปเลยนะครับ มับก็ให้เลเวล7มา นี่ก็ได้มาแล้วนะครับโมเดลใหม่มันโมเดลใหม่ตรงไหนวะที่จริงแบบมันน่าจะบอกว่า เอฟเฟกต์ใหม่นะมันก็เพิ่มเอฟเฟกต์มานะแต่รูปร่างทรงมันก็เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับก็จะได้ท่าทางของมันมาแล้วนะท่าทาง UMP นะ ก็ รวมๆนะครับผมนะทั้งหมด ตั้งแต่ที่ผมสุ่มในตู้แล้วก็ผมอัพปืนไปด้วยนะครับทั้งหมดนะผมก็หมดเพชรไปรวมๆทั้งหมดก็ 12,000 เพชรนะครับทั้งหมดนะรวมๆทั้งหมดเลยนะครับ ก็ประมาณ 11,000 เพชร 12,000 เพชรประมาณนี้นะ ก็ ไม่เกินนี้นะครับก็ไม่เกิน 12,000 เพชรนะ อ่ะก็โอเคนะครับก็ได้มาแล้วนะ แต่ก็มาดูท่าทางกันเลยนะครับท่าทางของมันนะที่ได้มานะก็จะเป็นนี่ท่าทางตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่โคตรเท่ผมบอกเลย โอ้ท่าทางอลังการมาก UMP เนี่ย อ่ะเอาไหมเอาไหมอีกสักรอบนึง นี่โอ้โหอย่างเท่มีอุกกาบาตตกด้วยนะ อ้าวโคตรเท่ แล้วก็ในทางด้านของปืนนะครับมันก็จะบวก damage 2แล้วก็บวกอัตราในการยิง1นั่นเองนะครับแล้วก็จะลบ ความเร็ว reload 1นะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็น skin ปืนที่ดีมากๆเลยนะ UMP เนี่ย ก็มันเป็นปืน UMP แบบ skin ปืนเนี่ย UMP เนี่ยมันเป็นปืนที่แบบเป้าค่อนข้างที่จะดีดอยู่แล้วนะครับก็ตัวนี้มันบวกลั่น1แล้วก็ damage 2ซึ่งสำหรับผมนะผมมองว่าตัวนี้มันดีกว่านะครับซับ อันเนี้ยกับไอ้ซากุระตัวนี้นะฮะ ก็ซากุระตัวนี้นะมันบวกลั่น2นะแต่ผมรู้สึกว่าเป้ามันโคตรดีดเลยนะมันกระจายมากเลยอะเป้ามันนะ ก็สำหรับผมนะเท่าที่ผมไปลองเล่นมานะตัวเนี้ย ผมมองว่าตัวนี้มันดีกว่านะ ผมมองว่าตัวนี้แบบสุดแล้วนะ UMP ตัวเนี้ย อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะ อันนี้เลยนะครับก็เวลาถือหน้าล็อบบี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับปืนนะก็ แล้วก็มาดูท่าทางกันเลยนะครับมาท่าทางที่ผมได้มานะก็จะเป็นอ่ะท่าทางตัวนี้นะครับ นี่ อย่างเท่โอ้โหโคตรเท่ซึ่งพื้นหลังมันจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับสำหรับ UMP ตัวนี้นะซึ่งถ้าเทียบกับสกานะครับผมนะสกาเนี่ย นี่พื้นหลังมันจะมืดไม่หมดนะมันก็จะยังแบบมองเห็นอะไรอยู่บ้างนะนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเป็น UMP นะครับถ้าเป็น UMP นะพื้นหลังมันก็จะมืดดำหมดเลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับท่าทางของมันนะ ก็ แบบถ้าไม่มีงบก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับนะก็อัพเอาแค่เลเวล4ก็พอแล้วนะครับเอาไปใช้งานนะเลเวล4นี่ก็ มันก็ปลดล็อกค่าสถานะที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็อัพแค่เลเวล4ก็พอนะถ้าจะเอาไปใช้งานเนี่ย ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ แล้วหวังว่าปักธงมันจะกลับมาเร็วๆนี้เนาะกลับมาแล้วเดี๋ยวก็เจอกันนะฮะ